ปาดไปหน่อยนึงอื้อหือยกล้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเลี้ยวนี่นี่ต้องต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนฮะ <laughs> เปิดไม่ได้ อ๋อโอเคอ่าเลี้ยวมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวปิดเอาปิดไฟ เออ สวัสดีครับ อยู่กับ PojzPlaza ในเกม GTAV นะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน offline mode เหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งรถกันครับ รถที่ผมเอามาเล่นในวันนี้นะครับ มันคือ mod ของเจ้ารถ Civic นะครับ Honda Civic Gen ห้า นะฮะ Gen นี้ก็ค่อนข้างจะโบราณนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆในบ้านเราก็ยังมีคนขับกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้ผมว่ามันยังสวยอยู่นะ ดูคลาสสิกดีนะครับ mod ตัวนี้จริงๆที่ผมเอามาเล่นเนี่ยมันมีมันมีอะไรที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งที่ผม ที่ผมอยากจะเอามาเล่นให้ดูนะครับ นั่นคือเสียง เสียงเครื่องยนต์ของมันนะครับ วันนี้ผมลง mod เสียงไว้ด้วย เดี๋ยวอยากให้ฟังกันเหมือนจริงมากแบบอย่างลั่นนะนะฮะ เอาเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปฟังเสียงกันนี่เดี๋ยวเรามาดูโฉมรถมันก่อนนะครับ งานแบบว่างานเนียนมากนี่ แม่โมเดลนี่ก็แบบออกแบบมาเป๊ะเลยฮะ เหมือนของจริงเป๊ะเลย แถวบ้านเราเรียกว่าไอ้รุ่นเตารีดนะ บางคนก็เรียกเตารีด บางคนก็เรียกสามดอ นะครับ มันเป็นทรงแบบสามประตู แม่สวยงามจริงดูข้างใน นี่ไหนลองไปดูข้างในกัน ฟังเสียงสตาร์ท นี่ <laughs> นี่แค่เสียงสตาร์ทนะครับ ยังไม่ได้ขับนะ แค่สตาร์ทก็ลั่นแล้วดูข้างในเขาตกแต่ง เนี่ยยังเป็นวิทยุเทปอยู่เลยนะฮะ เหมาะกับยุคสมัยมาก อ่า ฟังเสียง burn ฟังเสียง burn นี่เป็นไง แค่เสียง burn ก็ลั่นแล้วฮะ มา มาขับกันดูเลยดีกว่า อุ้ย ติดเก้าอี้ เดี๋ยวนะ <laughs> เกือบละ รถแรงดันขับติดเก้าอี้ซะงั้น มาไปกันเลยครับ ว้าว เป็นไง ฟังเสียงสายแว้นซะก่อน อย่างลั่นมากครับ อารมณ์แบบเหมือนแบบรถซิ่งบ้านเราเลย นี่ แม่เสียงแบบเร้าใจมากฮะ อุ้ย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  แม่คนจะเลี้ยวขวาลืมเปิดไฟเลี้ยวมาชนเลย เปิดไฟฉุกเฉินมาเลยขี่กลางเมือง มาไปแต่งกันดูครับ
Ooh, too close.
เสียงแบบถูกใจมากอะ่ะ <laughs> เนี่ยรถรถแต่งบ้านเรารถบ้านๆที่เขาเอาไปแต่งกันในเสียงประมาณนี้เลยนะครับ เสียงแบบลั่นๆ อ่า แม่
Well, you don't see it, right?
เสียงยังกับรถสนาม ไปสัตว์ยาวไปอู่ ไปดูกันว่ามันแต่งอะไรได้บ้างครับคันนี้ แหมรอบตัดรอบตัด <laughs> เทอร์โบไปแหมเสียงเทอร์โบนี่แบบหมองลงไปเลยเจอเสียงเครื่องยนต์ตัวนี้ อุ้ย บินบิน มาครับ เดี๋ยวไปแต่งกันดูว่ามัน เจนห้านี่โมอะไรได้บ้าง คันนี้ไม่มีชื่อรุ่นรถนะครับ สงสัยเขาจะลืมใส่มา armor ครับ แต่งเต็มไปเลย เบรกครับ
Serious stopping power right there.
bumper bumper ว้า เป็นไง แต่งไอ้นี้ได้ด้วย skirt skirt เอาจัด จัดให้เขาหน่อย แล้วก็อันนี้ ว้า ด้านหลังครับ ของแต่งเล็กนิดๆหน่อยๆนะครับ
Fresh to death.
แชสซีคืออะไรครับ อ๋อ แต่งแชสซี เสริมความแข็งแรงด้านในรถได้ด้วยครับ จัดไปรถซิ่ง engine เครื่องยนต์ฮะ อันนี้แต่ไม่แต่งนะ แล้วก็อันนี้อะไรครับ ไฟซีนอนนี่ รถซิ่งนี่ขาดไม่ได้เลยไฟซีนอน โอ้ แต่งไฟนีออนใต้ท้องได้ด้วยครับ จัดไป จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย เอาสีแบบว่านี่ดีกว่า black light นี่ ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนเอาเป็นดำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวอักษรกันข้างนอก อันนี้สีครับโอ้ยแต่งได้สองสีด้วยเหรอ โอ้ สุดยอด อันนี้สีหนึ่ง แล้วสีสองล่ะ อ๋อ สีสองจะเป็นตรงล้อครับ มา เอาละ สนุกละงานนี้ มาดูสีแรกกันก่อน เอาอะไรดีให้เข้ากับรถซิ่ง แต่ดำไม่เอาอ่ะ ดำไม่ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เทาไหม แดงดีกว่านะ แดงนี่น่าจะลั่นแน่นอน นี่ชมพู <laughs> hot pink hot pink อ่า เขียวไม่สวยเลย น้ำเงิน โอ้ น้ำเงินก็ น้ำเงินก็เห็นบ่อยครับ น้ำเงินล้อขาวนี่ เห็นวิ่งอยู่แถวบ้านเหมือนกัน ม่วงม่วง ยังไม่ค่อยแป่นเท่าไหร่อะยังไม่ค่อยแป่นถูกใจเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าจะโดนใจสีชมพูมากเลย แดงก็แบบว่า แดงก็แบบก็เชยไปละ อ้าว ชมพูไปหกร้อยห้าสิบ เดี๋ยวถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวไปไปโมสีข้างนอกกันต่อนะ อันนี้แต่งไปก่อนแล้วกัน สีที่สองครับ ล้อ ล้ออะไรดี <laughs> สีแบบฟุ้งฟิ้งมาก เออ มาดิ เอาบอกเขาดิ ล้อขาว ล้อขาว เดี๋ยวขอดูล้อขาวหน่อย นี่ ชมพูล้อขาว โห แต่งได้แบบว่าโคตรลิเกเลย <laughs> เออ เอา เอาฮาแล้วกัน แต่ว่ามันเลือก มันเลือกไอ้นี่ไม่ได้นะ มันเลือกล้อได้ป่ะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยว เดี๋ยวไปลองเลือกล้อดูก่อน อัน นี้
That's it. Never forget about your suspension.
อันนี้อะไรเอ่ย โหลดเตี้ยครับ อ๋อ โหลดได้ด้วยคันนี้ สุดยอดอ่ะ อันนี้เกียร์
That's gonna shift so smooth now.
เทอร์โบ เต็มพอดี ล้อ อ้าว ใส่ล้อได้ครับ มาดูกัน ลงล้อทองดีกว่ามั้ง นี่ไง เอนโด ชอบมาก ล้อทอง จัดไปครับ Endo วี ทู มาแล้วก็แต่งสี มาเป็นไง สีล้อได้ครับ มันมีสีทองกับน้ำตาลไหม น้ำตาลไหมนี่ก็ ก็สวยดีนะ เออ นี่ไหม จัดไปน้ำตาลไหมครับ แล้วก็ยาง ยางคัสตอมด้วย โอ้ สุดยอดเลย คันนี้แต่งได้เยอะครับ อันนี้ควัน ต้องควันดำอยู่แล้วฮะ รถ รถแดกอย่างเรา รถแดก รถแดกนะ โอเค Windows Windows ไม่ทึบครับ ต้องใส่เท่านั้น หมดละ แม่ <laughs> สีแบบหวานแหววมาก เอ้ย เดี๋ยวลองดู อันนี้ผมใส่สีของล้อไปแล้ว เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูที่สีที่สองนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าเลือกไปอีกมันจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ มัน มันไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่สี สีของล้อไป มันไม่ทับกัน โอเค ไป ไปดูข้างนอกกัน มา <laughs> เออสุดยอดเลย เป็นไงพอไหวไหมสีนี้ มีชมพูกับชมพูกับน้ำเงินนะที่เล็งไว้ฮะ โอ้ มาเดี๋ยวเปลี่ยนป้ายทะเบียนกันก่อน ป้ายทะเบียน อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง จัดไป Civic อ่า ต้องบอกเขาด้วยว่า Civic ฮะเดี๋ยวเขาไม่รู้ <laughs> ไหนดูยังไม่ได้เปิดประตูดูเลยครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า ว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวนะ รถอะไรมาหาผมเนี่ย ทำไมมันมีรถบรรทุกมาหาผมสองคันวะ เริ่มงงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูดูก่อน นี่ เป็นไงครับ ดูเครื่องยนต์ ดูเครื่องยนต์ Honda VTEC แม่สุดยอด นี่ เห็นแล้วแบบคิดถึงรถแถวบ้านมากเลย <laughs> ล้อทองสวยงาม มาช่วงนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบ top speed กันนะฮะ ว่าเจ้า Civic Gen ห้า คันนี้ทำความเร็วได้ขนาดไหน จะแรงแต่ท่อล้อไม่ไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน มา burn ล้อเลยฮะ <laughs> เรียกรอบ เรียกรอบ เสียงรั่นมาก เอาสาม สอง หนึ่ง ไป <laughs> ยกล้อด้วย เป็นไง ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมเปลี่ยนสีนะ เมื่อกี้แอบไปเปลี่ยนสีมา สีชมพูนี่แสบตาไปนิดนึงนะฮะ เอาเป็นสีน้ำเงิน Saxon Blue แล้วกัน เฮ้ย โอ้โห เกียร์หกสามร้อยเลยเหรอ
Total bullshit.
โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันความเร็วขึ้นไปถึงสามร้อยฮะ แม่ น่าจะเป็นเพราะผมยกล้อแน่เลย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เดี๋ยวลองไม่ยกนะ รอบนี้เอาขับธรรมดา สาม สอง หนึ่ง ไป เกียร์หนึ่งไป เกียร์สอง เกียร์สาม <laughs> มีเสียงรอบตัดเลยนะ เกียร์สี่น่ะ เกียร์สี่อืดแล้วฮะ เร่งไม่ค่อยขึ้นแล้ว ผมว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะว่ายกล้อแน่เลย ยกล้อแล้วพุ่งปี๊ดเลยความเร็วนะครับ แม่ อยู่ประมาณร้อยสี่ร้อยห้าเองนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มา เดี๋ยวไป test ทางตรงยาวกันดูครับ เดี๋ยววันนี้เราไป test สนามแข่ง drag นะฮะ drag ทางตรงกันที่เดิมนะครับทะเลทราย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทางตรงๆยาวๆนี่ต้อง ต้องยกล้อไปนิดนึงครับจะได้เท่ๆ แต่เดี๋ยวนะ คันนี้มันขับหน้านี่หว่า เนี่ย มันขับหน้าแต่มันยกล้อหลังมันมันขับหน้าแต่มันยกล้อหน้า <laughs> แม่ อะไรจะโหดขนาดนั้น <laughs> เออ จริงๆมันต้องขับหลังยกหน้าไม่ใช่เหรออันนี้ขับหน้ายกหน้า ไปแว้นไป แม่เสียงนี้ลั่นทุ่งจริงฮะ เดี๋ยวต้องเปิดไฟฉุกเฉินด้วย นี่ รถแว้นรถแว้นต้องเปิดไฟด้วย มา <laughs> เท่มากครับ ซัดยาวซัดยาว เกียร์ห้าฮะหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะเหมือนจะแรงไง <laughs> เหยียบสมิธแล้วเหมือนจะแรง เออไปยาวไป ดู first person หน่อย แน่ โอ้โห ควบคุมลำบากนิดนึงฮะ first person เวลาขับรถ กะไม่ค่อยถูก จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ขึ้นสะพานตรงนี้ โอเคปาดไปหน่อยนึงอื้อหือยกล้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเลี้ยวนี่นี่ต้องต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนฮะ <laughs> เปิดไม่ได้ อ๋อโอเคอ่าเลี้ยวมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวปิดเอาปิดไฟ เออ <laughs> รู้สึกว่าชีวิตในเกมจะลำบากขึ้นเยอะเลยเวลาเลี้ยวนี่ต้องเปิดปิดไฟฮะ โอเค มา มีงานอยู่พอดีครับ แดกทางตรงของเราเดี๋ยวไปหาผู้ท้าชิงก่อนแต่วันนี้ต้องขอแบบว่ารถแบบ บ้านๆหน่อยนะถ้าไปท้าซุปเปอร์คาร์ไม่น่าไหวฮะ วันนี้รถเราไม่แรง โอ้เซนทาโน่ไอ้คันนี้อะไรอะสีเหลืองอะ เบรดนะฮะไอ้คันนี้ไม่เคยเห็นเลย เหลืองมาเชียวเป็น muscle car ด้วย เฮ้ยคันนี้ดีกว่า ห้าประตู เออ น่าจะพอสูสีอยู่นะ ไม่เอาแรงมากครับ มารู้สึกเราจะเป็นคิวต่อไปเดี๋ยวไป standby รอที่รถเลย โอเค มา อ้าว ยังไม่ใช่คิวนี่นะอ้อถึงแล้ว โอเค ถ้าขึ้นลูกศรสีเหลืองนี่ ตาเราแน่นอนฮะแม่ ผมงี้ burn รอเลยครับ สาย burn สาย burn โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> จะทำโดนัทซะหน่อยกลายเป็น กลายเป็นยกหน้าทั้งนั้น เอาใหม่ครับกรรมการ พร้อมครับผมอ้าวไปฮะ โอ้โหเขาออกตัวไปก่อนเลยอะ ว่าไงแดกว่าไงแดก โอเคทันไหมอันนี้ไม่ได้กดเทอร์โบนะครับ โอ้โหไม่ทันฮะ โอ้ไปนู่นมา สามประตูแพ้ห้าประตูเอาใหม่ไม่เข็ด ไม่เข็ดฮะเดี๋ยวไปหาผู้ท้าชิงคนใหม่ก่อนวันนี้ต้องชนะให้ได้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกโอ้โห เทกระจาด มา เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน ขอแบบอืดๆ คันไหนดีเนาะโหมีแต่แรงๆฮะ รถเราเนี่ยรู้สึกว่าอืดสุดแล้ว นี่ไหมแข่งกับนี่เปล่า เอส ยู วี น่าจะอืดกว่านะ เดี๋ยวดูรอบนอกก่อน โอ้มีแต่คาซูเปอร์ฮะนี่นี่นี่คันนี้ เออคันนี้น่าจะสู้ได้ จัดไป ห้าประตูอีกแล้วฮะ มาเดี๋ยวเจอกันหน่อย
Excuse me.
อ้าวแล้วเดี๋ยวนะ มันให้ผมจับคู่ใครเอ่ยอย่าบอกนะว่าถึงคู่ผมแล้ว ไวจังเลย กรรมการเรียกประจำจุดแล้วฮะ มาเจอใครเอ่ย อ้าวไม่มีคู่ท้าชิง คู่ท้าชิงหายฮะ คันนี้เหรอ เอ้ยนายเราไปท้านายตอนไหน ใช่เปล่าวะ อ้าวใช่จริงด้วยฮะ โอ้โหเขาออกตัวนำไปนู่นละ รอบนี้ไม่มีแพ้แน่นอนครับ ว้า โอ้โห ทิ้งขาดครับทิ้งขาดมา สบายสบายฮะรอบนี้ วู้ฮู้ แม่ภูมิใจมาก ชนะรถอืด <laughs> โอ้ยเดี๋ยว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  ไปเดี๋ยวเราไป แว้นกันอีกสักหน่อยดีกว่าครับ วันนี้ชนะไปหนึ่งคันแล้วรู้สึกภูมิใจยังไงไม่รู้ วู้ เดี๋ยว <laughs> มารอบนี้เดี๋ยวเรามาแว้นยาวๆกันอีกสักรอบครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสวนสนุกกัน มาซีวิกสามประตูสังเกตควัน ดำปิดปี <laughs> อุ้ยโดนหาเรื่องเอาไปครับ มานายหาเรื่องเราทำไม นายหาเรื่องรถซิ่งได้ไงฮะเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาไหม <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ มา ปาต้า ยังไงยังไง อ้าวอ้าว ทำไมช้าลงทำไมช้าลง ทำไมช้าลงนายปาดเรา นายปาดเรา แม่รู้สึกไม่ซิ่งนะไม่มีคนปาดด้วยไม่มันเลยฮะเอาเอาของขวัญไปแทนแล้วกัน <laughs> ไปไหนไปไหนเอาไปเอาไปหนึ่งลูกแบ่งๆกันฮะ <laughs> ไปหมดเสี้ยนหนามอุ้ย biker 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 กวนไรเดอร์เจอประจำ ไปครับซัดยาว เดี๋ยวโบไป มาเริ่มแรงเริ่มแรงเริ่มแรงแต่ว่ามันเลี้ยวลำบากนิดนึงฮะคันนี้ไม่ค่อยได้ดังใจ มา นี่รถซิ่งมันต้องแว้นทางอย่างนี้ฮะไม่ค่อยเดือดร้อนผู้คนเท่าไหร่นะ บางคนนี่แบบท่อดังนะแต่ชอบไป ไปเบิ้ลเครื่องในเมือง แหล่งชุมชนนะโอ้โห มีปาดมีปาดเล็กน้อย อุ๊ยอะไรเอ่ย เฮ้ยรถอะไรอ่ะ อ๋อ รถขนเงินหรือเปล่าฮะ เปิดไงล่ะเนี่ย น่าจะระเบิดนะ อุ้ยเงินเงิน เฮ้ยมันยิงมันยิง เงินล่วงเงินล่วงอ้าวอยากยิงก็ไม่บอก อยากยิงก็ไม่บอก ผมแค่ขโมยเงินเองพี่ยิงผมเลยเหรอ อ้าวไปไหนอ่ะ วิ่งไปไหน แอบเหรอฮะ มามอบมามอบออกมา ยิงขา <laughs> ยิงขาก่อนเลย อ่า คุ้มไหมเนี่ย โอ้โหปล้นรถขนเงิน แม่ไปต่อไปต่อ แม่เมื่อกี้รู้สึกว่าจะได้ประมาณ ยี่สิบบาท <laughs> แม่ อุ้ยอะไรเอ่ยอ๋อขึ้นเซฟตกใจหมดเลย ไปต่อครับสายแว้น เฮ้ยโอ้โห แม่เลี้ยวแบบนี้ หลบหน่อยหลบหน่อยรถแรงมาครับ แม่ซิ่งจริงๆ อ้าวหูยเกือบโดน เกือบโดนราวฮะ ราวกั้นรถ แม่ดูเสียงซะก่อนดูเสียงพี่ซะก่อนฮะน้องหลบเลยหลบเลยหลบเลย เออ <laughs> เอารถไม่อยู่ฮะถ้าเกิดมาเร็วมากก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์มันยังแบบ รอดได้ไง เบียดเล็กน้อยมีเบียดเล็กน้อยยังไงยังไง จะเอาไหมจะเอาไหม เอาไหม เอาไหม นักเลงด้วยไหม โอ้ยโอ้ยเอายืนยืน <laughs> ยืนรอใครเจ๊อุ้ยอุ้ยบิน มาจะถึงแล้วเป้าหมาย ยาวไปสักยาวไป อุ้ยสกูบี้ <laughs> สกูบี้มาไงฮะสกูบี้ดูบี้ดูนี่ <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนพาสกูบี้มาเดินเล่นเยอะนะฮะเจอสองตัวแล้ว มาถึงแล้วสวนสนุก มา กวาดหน้าที่เก็บกวาดเก็บกวาดคืองานของเรา <laughs> โอ้โหแรงจัด โอ้โห <laughs> ไปไหนไปไหน ไปไหน อุ้ยพลาด ไปไหน <laughs> ชนตลาดไส้กรอกพัง ไปไหนกัน <laughs> เออ ยัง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 อีกยังอีก ยกมือนี่จะเอาใช่ไหมเอ๊ะหนีไปไหน หนีไปไหน โอเคครับก็ สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับการแต่งรถ Civic Gen ห้า นะฮะวันนี้นี่ก็มาพร้อมกับ โมเสียงนะฮะเสียงเครื่องยนต์เต็มพิกัด เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย อะไร <laughs> จะไปดีๆหรือต้องให้ยิงนะฮะ อ่ะก็วันนี้ก็มาพร้อมกับ อ่าโมเสียงเต็มพิกัดนะครับเสียงลั่นกว่าเดิมแบบ เยอะมากนะน่าจะถูกใจสายแว้นหลายๆคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากครับไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ไป ส่งท้ายเดี๋ยวเราไป นี่กันดีกว่า ชายหาดชายหาด ผู้คนเยอะดี นะครับชายหาดมันต้องไปทางนู้น เราต้อง เดินหน้าไปแล้วก็บิน อุ้ย ไม่ใช่บินอันนี้ นี่มันต้องบินอันนี้นี่ เป็นไง ว้า มาเรามาเก็บกวาดที่ชายหาดกันต่อฮะ <laughs> นี่เลย อุ้ยคว่ำคว่ำซีวิคคว่ำ ไปไหนไปไหน <laughs> ไปนี่หนีทำไมนี่เลย <laughs> ยังยังไม่จมยังไม่จม ยังไม่จมฮะยังแรงอยู่ อุ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำขึ้นฮะ มา เก็บกวาดให้หมดไอ้พวกนี้นี่กางเต็นท์แล้วไม่ยอมเก็บฮะอุ้ยเจตสกีไปแข่งกับเจตสกีหน่อย